สวัสดีครับ วันนี้มาชมงานติดตั้งโถสุขภัณฑ์รุ่น C หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเจ็ด ครับของคอสโต้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแท้งฝังในผนังนะครับ ชุดแท้งน้ำนะครับ มาชมอุปกรณ์ครับ ด้านซ้ายมือเป็นชุดหัวน็อตนะครับ ชุดหัวน็อตล็อกฐานโถนะครับ ถัดมาเป็นตัวเมียนะครับสำหรับ ล็อกฐานโถเหมือนกันครับ ถัดมาก็เป็นหกเหลี่ยมดีๆนี่เองนะครับผมพร้อมถัดมาก็น็อตแล้วด้านล่างสีขาวคือปิ๊กไฟแล้วก็แท่งเหล็ก paper นะครับเพื่อล็อกฐานโถ เข้ากับผนังนะครับ ชุดแทงน้ำจะฝังอยู่ในโครงครับชุด support นะครับชุด support ก็ประมาณนี้นะฮะผมมาดูงานประกอบนะครับผมวิธีประกอบเบื้องต้นนะครับ นะฮะ ตัวนี้ตัวสีขาวจะเป็นมีเกลียวตัวเมียนะครับตัวผู้จะเป็นเกลียวตัวผู้นะครับตัวนี้คือปิ๊ก พายนะครับผมหรือ ประแจตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพื่อขันอัดตัวนี้เข้าไปครับภาพเดี๋ยวจะมองกลับกันนะครับผมใช้กล้องหน้านะครับต้องขออนุญาตนะครับผม ครับเริ่มติดตั้งกันเลยนะฮะ การประกอบตัวนี้ตัวสีดำนะครับตัวผู้ถ้ามีเทปพันเกลียวนะครับให้พันไปไปประมาณสามรอบนะครับเพื่อความหนึบนะครับเสริมเกลียวเขาหน่อยนะฮะสำหรับประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมานะครับจะมีจุกยางนะครับ จุกยางกับหัวน็อตหกเหลี่ยมในชุดนี้นะฮะ อัด ดันดันเข้าไปให้แน่นนะครับมันจะประกอบกันแบบนี้นะครับดันเข้าไปนะครับหมุนหรือหมุนเข้าไปก็จะเป็นรูปเกลียวอยู่นะเข้าไปนะครับผม เพื่อความแน่นครับอันนี้เนี่ยครับลักษณะการติดตั้งสมมุติอยู่ด้านในโถก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วจะมีแกนแกน paper ตัวนั้นเข้าไปเสียบนะครับ เสียบแล้วตัวนี้จะหมุนล็อกนะล็อกจากข้างล่างนะครับ สังเกตนะครับพอติดตั้งไปแล้วจะหมุนลำบากหน่อยเขาก็เลยแถมหกเหลี่ยมตัวนี้มานะฮะ เพื่อสะดวกในการติดตั้งนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับผมงานติดตั้งตัวนี้ติดตั้งแล้วไม่มีโอกาสรั่วซึมยากนะครับถ้าติดตั้งถูกวิธีนะครับรั่วซึมก็ถอดง่ายนะครับไม่เหมือน ชุดโถที่วางกับพื้นหรืออะไรครับบนแล้วรั่วซึมทีมีกลิ่นทีก็ยกกันนะฮะบางทีก็บางช่าง ก็ใส่ พวกปูนขาวนะครับซีเมนต์ขาวเข้าไปเวลาสกัดอาจจะบิ่นอาจจะแตกเสียหายต่ออุปกรณ์ครับ งดใช้นะครับให้ใช้ซิลิโคนนะครับผมซิลิโคนยาแนวนะครับแต่บางบาง สุขภัณฑ์บางชิ้นเนี่ยไม่มีเพจด้านล่างมามีความจำเป็นต้องยาแนวด้วยซิลิโคนก็ ขอความกรุณาเพื่อนๆช่างทุกท่านนะครับ อย่า ใส่เยอะนะครับ เพราะมันถอดยากนะครับ นะฮะ หันมายิงประคองด้านหลังโถอะไรเองนะครับ ด้านแทงลงแทงน้ำเอานะครับผม อันนี้ต้องขอเตือนก่อนเพราะไปถอดบ่อยแล้วถอดแล้วเจอปัญหาแบบว่าแตกร้าวนะครับผม นะฮะ เจ้าของบ้านเขาก็ไม่กล้าปรับเราแล้วฮะ <laughs> เขาสงสารนะครับ มันถอดยากแต่อย่าให้มีเหตุนั้นเกิดขึ้นนะครับ ค่อยๆขันไปนะครับ ขันเบาๆนะครับ วันนี้เทปพันเกลียวไม่มีนะครับ ก็เลยอัดไปก่อนนะครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวมันนี่คือชุด support นะครับ เป็นเหล็ก เหล็กเกลียวนะครับหนึ่งทับสองหรือ สี่หุ่นนะครับสี่หุ่นเป็นเกลียวละเอียดนะครับผมอ่าหัวน็อต paper ก็จะสวมประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ต้องหมุนให้ได้ระยะนะฮะระยะเพื่อมาจอยมาจอยกับชุดแท่งตัวนะครับ การวัดท่อน้ำเอ่อ inlet outlet น้ำดีน้ำทิ้งนะครับ ท่อนสีดำนะครับ ท่อนสีดำนี้เป็นของอเมริกันนะครับ พอดีหาของเขาของพอโต้ไม่เจอนะครับ ก็ลองก็มันใส่กันได้ก็เลยเอามาใส่ก่อนนะครับผม ให้ ให้แทงเข้าไปให้ในผนังแล้วก็ mark ไว้นะครับ และอีกตัวอีกด้านหนึ่งก็เอาด้านนี้นะครับ แทงเข้าโถส้วมแล้วขีดครับ ส่วนที่เหลือจากระยะขีดนั่นคือระยะตัดของเรานะครับพอดีไม่ได้ถ่ายคลิปไปนะครับ ตัวนี้ผมเสริมน็อตเพื่อความหนึบความแน่นนะครับ อันนี้เป็นผนังเบาครับ เราต้องคิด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 นะครับ ต้องคิดว่าเฮ้ยมันไม่แน่นมันโยกโยกเยก เราต้องคิดว่าเฮ้ยเหล็กตัวนี้แท่งตัวนี้มันต้องแข็งแรงครับ เพื่อไปรองรับกับชุดโถซึ่งมีน้ำหนักก็หลายกิโลนะฮะ นะครับ อันนี้ผมเสริมน็อตเข้าไปนะครับ แล้วหมุนแท่งกลมๆนะฮะแท่งเหล็กกลม แท่งเหล็กหลุม paper เข้าไปนะครับ หลุม paper จะหัน คว่ำหน้าลงนะครับ คว่ำหน้าลงนะฮะเพื่อจะมารองรับกับ ชุดหกเหลี่ยม ชุดหกเหลี่ยมประแจหกเหลี่ยมตัวนั้นอัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้ผมวัดได้เจ็ดเซนครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะฮะ ชุดท่อ inlet outlet ตัวสีดำนะครับ สีดำด้านบนเป็น inlet คือน้ำดีเข้าไปฝัดนะครับ เข้าไปฝัดนะครับ สีดำด้านล่างนะฮะสังเกตดูดีครับ คือฝัดพอฝัดไปก็จะออกทางนี้นะครับผม นะครับ ค่อยๆชมไปนะครับ เดี๋ยวจะเราจะมีงานติดตั้งชุด ฝานะครับ ฝาซึ่งฝารุ่นนี้จะมีฝาครอบสแตนเลสนะบางท่านก็งงนะว่าเขาติดตั้งยังไงครับ กรุณาดูดีๆนะครับ กรุณาดูขั้นตอนนะครับ บางท่านนี่อาจจะติดพลาดไปอาจจะหลวมโยเยโยเยนะครับ ไปนั่งก็บิดซ้ายบิดขวานะครับ เพราะว่าช่างขันไม่แน่นครับ วิธีประกอบให้แน่นเดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ผมอัดน็อตไปแล้วนะครับ อัดน็อตเพื่อความตรึงนะตึงตึงตรึงตรึงใจ นะครับอัดประแจเข้าไปนะครับผม นี่ครับ จะจะจะลดจะลดการโยกนะครับ การ เวลานั่งเนี่ยจะเอ่อ มันจะแน่นรู้สึกแน่นนะครับผม อ่ะมาลอง ติดตั้งกันนะครับผม นะฮะ นะครับ หมุนชุดหกเหลี่ยมเข้าไปนะครับ ชุดหกเหลี่ยมชุด น็อต ชุดเกลียวตัวสีขาวสีดำที่ติดตั้งก่อนครับท่านไหนถ้าติด มีกาวอะไรที่ว่าติดหนึบตายตัวไปเลยได้ก็ดีนะครับไม่มีความจำเป็นต้องถอดนะครับเห็นเปล่าฮะเวลาผมไม่ไม่มีเทปเนี่ยมันจะหลวมนะครับมันจะหลวมนิดนึงนะฮะแต่ก็ต้องหาอะไรเสริมนะฮะพอดีไม่ได้เตรียมมานะครับผม นะฮะซึ่งอยู่พื้นที่ห่างไกลมากนะครับผมวันนี้ครับผมเป็นวันอาทิตย์ด้วยร้านไม่เปิดนะครับก็จำเป็นนะครับต้องขออนุญาตนะฮะ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องห้องน้ำสุขภัณฑ์อะไรนะครับ ดูคลิป ที่ลงไว้เบื้องต้นเลยนะครับหรือว่าไม่มีคลิปที่ มีผลต่อความรู้สึกวันนี้ให้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าเอ้ยมีปัญหาอะไรคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับผม ตอนนี้เราก็ค่อยๆดันเข้าไปนะฮะดันเข้าไปนะครับอย่าลืมหาอะไรรองนะฮะด้านหน้าโถนะครับอย่าให้มันตกนะครับอย่าให้มันตก นะฮะเนี่ยฮะมันจะตกอย่างนี้นะครับ หาอะไรรองด้านหน้าเข้าไปนะครับทำให้มัน balance ฮะได้ระดับครับ เริ่มขันน็อตกันครับหัวน็อตชุดเมื่อกี้จะไปลงหลุม paper พอดีนะครับซึ่งมันจะบีบในตัวบีบให้โถสุขภัณฑ์เนี่ย ชิด พินิจแนวตั้งของ top ครับ top หลังโถชุดนี้แผ่นแป้นกดนะครับแผ่นแป้นกดจะอยู่ด้านบนนะครับด้านบนของ top นะครับ นะฮะถ้าท่าน ติดตั้งไม่ ไม่ได้นะครับหรือว่างงๆอยู่ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านะครับของอเมริกันครับสองหนึ่งหนึ่งเก้า หรือสองหนึ่งเก้าห้าเนี่ยประมาณนี้ครับต้องไปดูคลิปก่อนหน้าของผมนะครับขอโทษนะครับจำรุ่นไม่ได้นะครับอันนี้คือการพากย์สดนะครับผม นะฮะ จับระดับน้ำนะฮะความลาดเอียงนะครับให้ตรงนะครับเพราะว่าความรู้สึกมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับเวลานั่งอะไรเอียงๆเนี่ยมันจะรู้สึกนะฮะรู้สึกได้อย่าให้เขา เจ้าของบ้านเสียบรรยากาศตรงนั้นในการนั่งนะครับมาดูชุด ล็อก ชุดเพจล็อก ฝารองนั่งนะครับผม ชุดนี้จะเป็นที่นิยมมากครับหลายยี่ห้อเลยครับจะเอาชุดชุดนี้ มามาติดตั้งกับมาประกอบกับสุขภัณฑ์ของตัวเองนะครับผม
อ่า
ติดตั้ง จะขันหลวมไว้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
แล้วก็สวมลงแนวตั้งไปดูย้อนนิดนึงนะครับพอดีภาคไม่ทันนะครับ
นะ ลองปิดฝาเนี่ยประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
รู้ การที่ขันหลวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพจนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อจับตัวนี้ครับจัดด้านหน้านะฮะฝาให้
เออเนี่ยฝาดูฝามันจะเป็น
balance กับชุดโถนะครับซ้ายขวามือลูบนะฮะถ้าลูบไม่ได้ก็ถอยหลังมาเล็งนะครับซ้ายขวาเห็นไหมครับสวยไหมฮะนี่คือโอเคละ
ด้านหน้าอีกหน่อยดิ
อันดับต่อไปค่อยๆยกฝาขึ้นนะครับยกฝาขึ้นแล้วอัด น็อตเข้าไปนะครับผม อัดน็อตเข้าไปให้แน่นที่สุดนะแน่นที่สุดครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีเปิดฝาพร้อมกันเลยนะครับผมอันนี้เพราะว่าขั้นตอนตัวนี้ต้องเปิดฝายกออกมาอีกรอบนะฮะ ยกออกมานะครับ จะสโลว์หน่อยนะครับผมนี่คือ ฝาส้วมปัจจุบันนะครับผมฝาชักโครกปัจจุบันจะเป็นอย่างนี้ครับไม่ได้ปิดและปั้งครับนี่ครับวิธีการกดนะยกฝานะครับผมดูนะฮะ อ่าแล้วก็ขันย้ำอีกสักนิดก็ได้ครับผมนะฮะขันย้ำอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ต่อไปเพจนะครับแผ่นเพจฝาครอบสแตนเลสนะครับ เราก็สวมได้เลยนะครับสวมปิดงานละ ฝาครอบด้านหลังอ่ะจะเป็นแผ่นพลาสติกนะกันเปื้อนนะครับอันนั้นไม่จำเป็นต้องเอาออกก่อนนะครับเดี๋ยวเจ้าเวลาเจ้าของบ้านอยู่ค่อยเอาออกก็ได้ครับนะฮะ อ่าแล้วก็ตั้งลงไปนะครับผมตั้งลงไปท่าเดิมดูนะครับสโลว์ลงมา ดูนะครับ สรุปจะสวยงามนะครับเพราะเราจัดนะฮะการจัดขันแน่นๆนะครับอย่าให้เจ้าของบ้านมานั่งแล้วสองสามวันหลุดเอียงไปซ้ายเอียงขวามันเสียอารมณ์ครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องช่างทั้งหลายนะครับผม อ่าครับผม สวยงามครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผมอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่าน